ก็ว่าเป็นผู้คร่ำหวอดในการเล่นให้กับทีมชาติไทยมานานทีเดียวครับแชมป์เอเชียนเกมหนึ่งสมัยครับ แชมป์ซีเกมสองสมัยครับคิงคัพสองสมัยครับเอเชียนบีชเกมห้าสมัยครับแชมป์ถ้วยประเทศสามสมัยครับ
พร้อมครับนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ซึ่งจับคู่กับทางด้านเจ้าท็อป จันนะครับอำนาจสุภาพักคนนี้นะครับแล้วก็มีน้องภูมิ บ้านมะขามนะครับหรือว่ากิติภูมิสาลีบุตรนะครับเป็นผู้เล่นดาวรุ่งครับ ก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยเช่นเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อซุปเปอร์แมตช์
ส่วนทางฝั่งทีมมปทุมธานีครับ
รอบรองชนะเลิศดับเบิล
ก็มีทางด้านมงคลชัยปาราโคครับเจ้าลิฟแล้วก็ยศรุนแรมไทยสงครับ
สโมสรราชนาวีพบกับ
เจ้าแมนนะครับก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ
มหาลัยปทุมธานีเซตที่หนึ่ง
ทั้งสองทีมครับแล้วก็มีจิ
มปทุมธานีเป็นฝ่ายส่ง
ธีรนันท์ศรีสว่างครับเป็นผู้เล่น
นักกีฬาลงสนาม
ที่เสริมเข้ามาครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ครับจีเด็กช่าง
ใช่ครับ
น้องจีเด็กช่างนะครับ
สองทีมพร้อม
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมเตรียมพร้อมที่จะแข่งขันใน
เริ่ม ศูนย์ ศูนย์
คู่แรกแล้วครับเซตที่หนึ่งครับแม่อินมหาวิทยาลัยปทุมธานีเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนเอ้า
ราชนาวีได้แต้ม
เสิร์ฟเสียเลยครับในลูกแรกครับ เป็นแต้ม หวานๆของสโมสรราชนาวีครับ คุณผู้ชมครับรับชมอยู่ทางหน้าจอไทย
ศูนย์
พี บีเอส
หนึ่ง
เองหรือใน YouTube และใน Facebook นะครับร่วมกัน กดไลค์กดแชร์ครับ เอาละครับพี่เสกเปิดมาลูกนี้ราชนาวีได้ฟาดแต่ว่ามอปทุมยังเกี่ยวไว้ได้แล้วตีกลับบ้างครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
เป็นธีรนันท์นะครับโอ้โหขึ้นฟาดตรงนี้ หายครับ
หนึ่งเท่า
คู่ตัวจริงของราชนาวีเป็นพี่เสกและน้องภูมิครับ อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับเป็นแต้มของสโมสรราชนาวีออกนำสองต่อหนึ่งคะแนนครับ
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
ขึ้นลูกนี้ครับ หวานหวาน
สองหนึ่ง
เป็น บอลเสิร์ฟแรกของราชนาวี โอ้ยพยายามจะหยอดลูกนี้ไม่พ้นเน็ตครับแหมความคิดดีครับแต่ว่าน้ำหนักยังไม่พอครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ครับผมสำหรับรอบรองชนะเลิศของคู่แรกนะครับใครจะผ่านเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศก่อนนะครับ
สาม
ในการแข่งขันประเภท
หนึ่ง
double open ประชาชนทั่วไปนะครับกติกาสากลนะครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของคะแนนนี้เราใช้กติกาเพียงแค่สิบสองแต้มนะครับในแต่ละเซตนะครับ
ครับผม
แต่เซตสุดท้ายนี้จะพิเศษหน่อยถ้าเกิดเสมอกันที่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดมีการดิวคู่ไปเกินสิบห้าคะแนนนะครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
ใช่ครับ เสิร์ฟฝั่งละสามแต้มนะครับสามแต้มเปลี่ยนเสิร์ฟสามแต้มเปลี่ยนเสิร์ฟแบบนี้นะครับ
สาม สอง
คะแนนอยู่ที่สามต่อสองนะครับทางฝั่งทีมราชนาวีได้เสิร์ฟโดยเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟมาลูกโอ้โ
โอ้
ราชนาวีได้
ห
ยโชว์แล้วครับมาแล้วออกมาแล้วครับเสิร์ฟเขาเรียกว่าเสิร์ฟพิฆาตครับ
แต้มเป็นทรง
ใช่ครับซ้ายนี่ต้องบอกว่าเชื่อขนมกินได้เลยครับเสกสรรทับทองครับ นี่ ฟอร์มอย่างนี้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะ
สอง สี่
ใช่ฮะ นี่คือมาตรฐานของ ระดับรุ่นใหญ่ทีมชาติไทยนะ
ครับผม เอาละครับขึ้นมายังได้ครับเสกสรรทับทองให้กับกิตติภูมิสาลีบุตรแต่ยอด
โอ้แล้ว ดูน้ำหนักลูกนี้ยังแก้ไว้ได้หรือเปล่าครับแก้ไว้ได้โอ้โห
โอ้ยต้องชมมงคลชัยปาละโคครับเจ้าลีฟครับ
มปทุมได้แต้ม
นี่ก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับสองสมัยนะครับ
นี่ไปคว้านล้วงมาจากตรงนั้น
ครับผม
โอ้แล้วขึ้นมาครับไม่ปล่อยโอกาสให้พลาดครับเพื่อนอุตส่าห์ไปล้วงมาให้แล้วสำหรับธีรนันท์ศรีสว่าง
สาม สี่
สามต่อสี่ครับเจ้าลีฟครับ มงคลชัยปาละโคครับเสิร์ฟไปจี้ใส่กิติภูมิครับเปิดหัวให้กับเสกสรรทับทองขึ้นมาลูกนี้ครับโอ้โอ้ล้นไปยังได้ครับเสกสรรยังเร็วครับเล่นเอง
นี
ราช่นาวีได้แต้ม
เป็นไง เก็บกินเอง
ถือว่าสุดยอดจริงๆครับจังหวะล่างเล่นของเสกสรรทับทองครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้มีสามช่องทางนะครับก็คือทางสถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอสนะครับ
สาม
แล้วก็ทาง YouTube Channel ไทยพีบีเอสรวมถึง
ห้า
Facebook Live ไทยพีบีเอสครับ
ครับดูว่าเป็น เสิร์ฟของปทุมธานีอ้าวเก็บกินเองครับสามบอล โอ้แล้วเสียไปเองครับ
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
โอ้โห เอาละครับเป็นแต้มของ ราชนาวีครับดูครับ ภูมิลูกนี้ เล่นเองสามจังหวะครับ
หก
โอ้แล้วดันมาให้กับมงคลชัยครับ
สาม
ทำเสียไปเองครับเป็นเสิร์ฟของราชนาวีจีมาที่มงคลชัย ตั้งไปไอ้โอ้ โหไม่
ปทุมธานีได้แต้ม
ไม่เหลือครับธีรนันท์
ครับตอนนี้แต้มยังเป็นสโมสรราชนาวีครับเสื้อสีเหลืองนะครับนำอยู่ครับทางด้านทีมมปทุมธานีนี่ ยังตามหลังอยู่สองคะแนนครับลูกทำของจีเด็กช่างนะครับ ธีรนันท์ศรีสว่างครับ
ครับ
หก สี่
หกต่อสี่ราชนาวีเสิร์ฟ
ครับตอนนี้มีเพิ่มเติมนะครับเรื่องราย
อู้
ปทุมธานีได้แต้ม
ชื่อทีมนะครับของทีมมปทุมธานีนี้มี ทางบ้านผู้สนับสนุนนะก็คือทีมแม่อินนะครับเข้ามาด้วยครับเรียกเต็มๆก็คือแม่
ครับ
หก
อินมปทุมธานีนะครับ
ห้า
ครับ
เอาละครับลูกแต่
โอ้แล้วดูหยอด
ปทุมธานีได้แต้มเป็นทรง
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้มีเกียรติประวัติอะไรเลยนะครับแต่ว่าทักษะการเล่นแล้วก็ฝีเท้านี้ไม่ธรรมดานะครับธีรนันท์ศรีสว่างครับ
ครับเมื่อเช้านี้ฮะก็
หก
จะเรียกว่าหักปากกาเซียนได้ไหม
เท่า
หักปากกาเซียนเอาชนะ ต่อจำปาระยองมา
ใช่ครับกัวเลียโกบนเลยครับ
ครับ
เสร็จทีมนี้มานะครับ
โอ้ขึ้นบ้านเรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
กิติภูมิ ทำแต้มให้กับราชนาวีไปได้อีกหนึ่งแต้มครับ
หก
โหน้ำหนักการชงการยกแต่ละลูกของ
เจ็ด
พี่เสกนี่เรียกว่าพร้อมพร้อมดื่มชงแบบพร้อมดื่มทุกลูกครับ
ใช่ครับ
ดูว่าชงหนีบล็อกมาแล้วก็เรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
คือน้องภูมิไม่ต้องทำอะไรมากครับ
ใช่ครับรอ
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไป
ใช่ครับก็เรียกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นนมอุ่นๆนี่ก็คือนั่งเฉยๆแล้วรอหยิบแก้วขึ้นมาซดได้เลย
อืม
นะฮะเพราะว่าพี่เสกเนี่ยชงมาให้เรียบร้อยแล้ว
หก แปด
หกต่อแปดครับ
ครับ
ลูกเสิร์ฟของเจ้าลิฟครับมงคลชัยปาละโคครับ เสิร์ฟตัดหยอดลูกนี้โอ้โหกิตติภูมิบอกว่าง่ายเลยครับลูกนี้เสกสรรชงขึ้นมาและจังหวะนี้
อืม โดนนะไปเสิร์ฟ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ไปเสิร์ฟกุ๊กกิ๊กอย่างนั้นให้ครับ
เป็นทรง
พยายามจะเสิร์ฟหยอดครับแต่ว่าแหม กิติภูมิก็รออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับก็เลยกินหวานๆเลยครับ
นักกีฬา มอปทุมขอเวลานอก
เอาละครับมีการขอเวลานอกครับต้องแก้เกมแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ตกเป็นรองนะครับ ทางฝั่งทีม แม่อินมปทุมธานีนะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับผู้เล่นสำรองอย่างอาจารย์เกี้ยงนะครับ อำนาจสุภาพักครับหมายเลขสิบครับก็มายืนคุยกับเพื่อนร่วมทีมด้วยเอาน้ำมาให้ดื่มด้วยครับ
ครับ อาจารย์เกี้ยงอาจารย์เกี้ยงเมื่อเช้านี้เปลี่ยนตัวลงมา สองสาม ครั้ง
ครับผม
นะครับลงมาเสิร์ฟสามลูก นะครับเสียสามลูกเลย
ครับ
นะครับ
หมดเวลานอกครับ
อาจารย์เกี้ยงบอกว่าเก็บแรงไว้
นักกีฬาลงสนาม
นี่แหละ ในรอบนี้นะครับอาจจะเป็นถึงรอบชิงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
นักกีฬา
พี่เสกก็เลยส่งสัญญาณบอก
อีกคนอีกคนหนึ่งครับ
อาจารย์เกี้ยงว่าอาจารย์เกี้ยงไปนั่งดีกว่าอาจารย์เกี้ยงไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วงจัดการเอง
พร้อม
คือความจริงเขาเป็นเพื่อนสนิทกันมากเลยนะครับ
เก้า
ได้ครับ
เสกสรรทับทองกับอำนาจสุภาพักเก้าต่อหกครับลูกเสิร์ฟของทางด้านทีมสโมสรราชนาวีครับเสิร์ฟจี้มาใส่ทางด้านทีละนันครับเปิดได้ครับมงคลชัยปรโกทีละนันโอ้โหโดนเกี่ยวล้นมาครับจังหวะนี้เจ้าลิฟเล่นเองครับ
หก
โอ้ยราชาลูกพักฮะ
มอปทุมได้แต้ม
ใช่ครับ
โอ้ย
จับจังหวะแรกแล้วเหยียบจังหวะสองเลยครับ
ดูครับโห
ใจคอ
เก้า เจ็ด
ดูฮะเหยียบเลยฮะถ้าไม่บอกว่าเป็นนักตะกร้อนี่นึกว่าเป็นนักมวย
ใช่ครับโอ้
โอ้นักขนมต้ม
ใส่หนักเลยนะครับลูกเสิร์ฟของกิติภูมิครับเสิร์ฟมาโอ้ยพลิกเน็ตโอ้โห
โอ้
ราชนาวีได้แต้ม
สุดยอดครับ
โอ้โห โห
โอ้โหนี่พี่ทำได้ผมก็ทำได้ครับแม่ทีมเดียวกัน
ตัวเองยัง ตัวเองยังรู้สึกเป่าปากเลย
สิบ
ยังเป่าปากเลยว่าโอ้ยโชคดีที่ลงโอ้ยโชคดีที่ลง
เจ็ด
เหมือนจะงงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาละครับมงคลชัยปาละโคขึ้นมาทีละนั้นแสงสว่างครับไม่
โอ้ย
มอปทุมได้แต้ม
พลาดครับหมายเลขเจ็ดครับ
ไม่ยอมให้ราชนาวีขึ้นแท่น
เป็นทรง
ถือว่าแต้มยังไม่ห่างนะครับ
เป็นเซตพอยต์ครับผม
ครับ
สิบต่อแปดครับ
เป็นคู่แรกนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับหลังจากที่เราจับฉลากประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แปด
ครับ
สิบ
แปดสิบครับแม่อินปทุมธานีเสิร์ฟ อ่าโอ้โหกินรับหวานๆครับแล้วขึ้นมาชงแบบนี้ไม่เหลือครับผมแหม
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้พยายามจะหยอดไปแต่ว่าลูกมัน น้ำหนักทิศทางมันไม่เป็นมันไม่เป็นใจครับเนี่ยหยอดไปก็พิเศษรับง่ายๆเลยครับแล้วตั้งมาภูมิเก็บกินเรียบร้อยครับ
อีก แต้มเดียวเกม แปด สิบเอ็ด
เอาละครับอีกแต้มเดียวเท่านั้นครับจะปิดเกมในเซตแรกได้เลยหรือไม่
โอ้
ราช
ครับ
ปล่อยออกไปเลยครับ
นาวีได้แต้มสิบสองแปดเกมนักกีฬา
เห็นอยู่
โอ้ออกเยอะเลยครับลูกเสิร์ฟของเจ้าลิฟครับมงคลชัยปาลโคแล้วก็เซตแรกก็จบไปแล้วนะครับในการแข่งขันในคู่แรกนะครับ
ยืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
เป็นชัยชนะของทางด้านทีมแม่เอ่อขอไปครับเป็นสโมสรราชนาวีครับ
สรุปผลเซตที่หนึ่ง
ครับผมเอาชนะไปได้
ราชนาวีชนะสิบสองต่อแปดนักกีฬาพักครับ
สิบสองต่อแปดคะแนนครับเก็บเซตแรกไปได้ก่อนในรอบรองชนะเลิศนี้ฮะ
ครับผม ก็ต้องมาดูครับว่าถ้าปิดอีกหนึ่งเซตได้ก็จะผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกเลยนะครับ
ดูไฮไลท์สวยๆครับ นี่ฮะ
นอกจากคู่นี้แล้วครับคู่ต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับอ่า
ครับ
ซึ่งก็จะหาผู้ชนะมาเจอกับคู่นี้นะครับในรอบชิงนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมตชดบ้านบะขามนะครับจะพบกับทางด้านทีม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
หมดเวลาพักครับ
ราชมงคลรัตนโกสินทร์นะ
ครับผม
หรือชื่อย่อคือมทรรัตนโกสินทร์แล้วกันนะ
เซตที่สอง ราชนาวีส่งนักกีฬาลงสนามครับ
ครับผมก็ถือว่า ถือว่าเป็นทีมเป็นทีมน้องใหม่
ราชนาวีขอเปลี่ยนตัว
นะฮะ เป็นทีมรุ่นน้องเนี่ยเป็นทีมรุ่นน้องที่ผ่านเข้า
พร้อม
มาถึงรอบรองชนะเลิศนี้นะครับเมื่อเช้านี้มทรรัตนโกสินทร์ก็เอาชนะ
เริ่ม ศูนย์
แม่สิงห์หนองคายมาได้ครับอ่ะมาดูเซตที่สองครับของราชนาวีกับมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับเป็นเสิร์ฟของราชนาวีแล้วเป็นบอลบุกของ
ศูนย์ ปทุมธานีได้แต้ม
ปทุมธานีครับ
จังหวะนี้ ได้แต้มครับแม่อินมอปทุมธานีครับ
ศูนย์
จิเด็กช่างครับ
หนึ่ง
นี่ฮะ
ฟาดลงไป
อัดหลังอ้าวมาแล้วครับ อาจารย์เกลี้ยง
ครับผมอำนาจสุภาพัฒน์ครับ ต้องการเรียกความมั่นใจครับในเกมนี้ครับจับคู่กับ
อ่า ขึ้น โอ้ยนี่คือแผนนะขึ้นมา
ปทุมธานีได้แต้ม
มาบล็อกแบบขึ้นคู่เลยฮะ
อ๋อบล็อกหลังคู่ครับ
มาบล็อกหลังคู่ครับ นี่ฮะลงมาบล็อก
แบบ
ตั้งแต่บล็อกหลังคู่แล้วบล็อกได้ด้วยนะครับแต่ว่า
ศูนย์ สอง
นี่ฮะลูก ไม่ไม่ข้ามฮะบล็อกไม่ข้าม
อืม ใช่ครับ เป็นแต้มของทีมแม่อินบอลปทุมธานีครับลูกเสือไปยังเปิดได้ครับมงกุชัยปาละโคครับขึ้นมาจังหวะนี้และลูกทำของจีเด็กช่างครับ
อือหือ
ปทุมธานีได้แต้มเป็นทรง
ไม่พลาดครับ โอ้เมื่อเช้านี้เป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะคนนี้จีเด็กช่างครับ
ครับ หนีบล็อกไปนะครับ นี่เราได้เห็นดาวรุ่งของแต่ละทีมโชว์ฟอร์ม
สาม ศูนย์
ทุกทีมเลยนะพี่ปามี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
สำหรับวันนี้ตั้งแต่รอบ Facebook Live ที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ครับผม ก็เข้าไปชมแมตช์ย้อนหลังได้นะครับทาง
ที่ ปทุมธานีได้แต้ม
เว็บไซต์ไทย พี บี เอส ครับรวมถึง YouTube Channel ไทย
ครับ
พี บี เอส ครับ
ใช่ครับ
รวมส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเป็นแฟนที่รับชมทางบ้านนะครับ
ครับนี่แล้วดูเสิร์ฟลูกนี้ครับแห
โอ
สี่
้
ม
ศูนย์
ย
ที่ทำมาผมขออนุญาตทำคืน
โอ้ยนี่จะเอา
ราชนาวีได้แต้ม
อีกลูกครับ
จะเอาอีกจะเอาอีก
โอ้แม่อินบอลปทุมธานีครับ ตอนนี้โดนสโมสรราชนาวีตีไข่แตกได้เรียบร้อยครับ
สี่ หนึ่ง
สี่หนึ่งครับได้เสิร์ฟ ลูกที่สามของ แม่อินมอปทุมหยอดมาโอ้แล้วหยอดดีครับลูกนี้
มอปทุมได้แต้ม
โอ้ยนานๆทีเราจะเห็น
เป็นทรง
เราจะเห็นบอลบอลหนีเท้าเสกสรรครับ
โอ้จัง
ดูครับนี่นานๆทีจะเห็น
หนึ่ง
ครับจังหวะ
ผิดเหลี่ยมแบบนี้
ครับจังหวะของธีรนันท์ศรีสว่างครับเสิร์ฟตะกร้อลูกนี้มาพลิกเบ็ดลงไปครับ
ห้า
เอาละครับท็อปจันครับเสิร์ฟไปโอ้ยมงคลใจยังตามเล่นได้จังหวะนี้อือแก้ไขเปิดเข่าและชงขึ้นมาหน้าตาข่ายไม่พลาดครับลูกนี้
อุ้ย ต้องแก้ โอ้ยอาจารย์เกี้ยง
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้แต่ก็กว่าจะได้แต้มนี้
<laughs> เหนื่อย
มันลำบากใจครับเพราะว่า คือจังหวะของธีรนันท์ศรีสว่างนี้เป็นผู้เล่นที่สูงยาวนะ
ใช่ครับ
จังหวะใช้เท้าบล็อกนี้ทนได้เปรียบเลยนะครับ
สอง ห้า
สองต่อห้าครับแต่ลูกบล็อกเมื่อกี้มันออกข้างไปครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรครับจี้ไปใส่ธีรนันท์ยังได้ครับมงคลชัยชงขึ้นมาและจังหวะฟาดลูกนี้ไม่เหลือครับ
หูย
มอปทุมธานีได้แต้ม
คือจังหวะเสิร์ฟเมื่อสักครู่นี้นี่ พี่ท็อปไวมากดูครับหลบ <laughs> โอ้หลบเป็นหลบเป็น The Matrix เลยฮะ
สอง
ครับผม
หก
คะแนนอยู่ที่สองต่อหกครับจังหวะการเสิร์ฟของ อาจารย์เที่ยงครับท็อปจันครับอำนาจสุภาพักเสิร์ฟพลิกเด็ดโอ้โห
โอ้เสิร์ฟดี
ยังได้ทีละนั้น
โอ้แล้วดูฮะ
ออก
ออกครับ
จังหวะนี้ครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
แม่ เป็นคะแนนของทีมสโมสรราชนาวีครับ
เป็นทรง
อืม
อืมเลยออกเส้นไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
หก สาม
คะแนนอยู่ที่หกต่อสามครับมงคลชัยปาราโคครับเสิร์ฟมาเปิดเข่าจังหวะแรกและชงขึ้นมาจังหวะสองหน้าตาข่ายลูกนี้ไม่บาดโอ้โดนเกี่ยวโดนเกี่ยว
อุ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ยท็อปจันนี่บอกว่า ขอสักหน่อยนะขอให้ได้เกิดบ้างเถอะ
อ่ะ ใช่วันนี้เนี่ยยังผลงานยังไม่เข้าเป้าเลย
ครับผม เอาแล้วครับ
หก สี่
หกต่อสี่แต้มครับลูกเสิร์ฟของทีมแม่อินมอปทุมธานีครับโดยทางด้านธีรนันท์ครับเสิร์ฟมาเสกสรรจับได้แล้วก็ชงขึ้นมาจังหวะสองลูกนี้ครับฟาดลงไปครับ
โอ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
ยิ้มแบบ ยังไม่ค่อย พอใจในผลงานตัวเองเท่าไหร่ครับสำหรับท็อปจัน
ยังไม่เต็มปากนะยังยังยิ้มไม่เต็มปาก
หก
ครับผม
ห้า
หกต่อห้าครับเดินไล่จี้ขึ้นมาครับแม่อินมอปทุมธานีครับเสิร์ฟมาโดยมงคลชัยครับเปิดหลังเท้าท็อปจันให้กับเสกสรรลูกนี้แล้วก็ฟาดลงไปครับ
โอ้เอาละผลงานเริ่มมาแล้วครับ
ราชนาวีได้แต้ม
อ๋อใช่ครับ
เริ่มคืนฟอร์มครับ
เป็นทรง
มีบล็อกนะครับก็ต้องบอกว่า อำนาจสุภาพักแล้วก็เสกสรรทองนี้จับคู่กัน มาตั้งแต่สมัยเป็นยุคยุคทองนะของสโมสรราชนาวีในตะกร้อดับเบิลสองสองครับชิงถ้วยพระราชทานครับหรือว่าชิงแชมป์ประเทศไทยได้เลย
อืม
หก
ครับได้แชมป์มาสามครั้งนะครับ
เท่า
โอ้โห
คู่กันนี่นะครับคู่นี้นะครับ
นี่คว้าแชมป์เขาเรียกว่าคว้าแชมป์ด้วยกันมาตั้งแต่สมัย หนุ่มๆ
ใช่ครับนี่พูดตอนนี้ครับโอ้ยบล็อกลูกนี้ครับ
หมอปทุมธานีได้แต้ม
เออตอนนี้อายุก็โรยลาเออยังหนุ่มอยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ยังหนุ่มตอนนี้ก็ยังหนุ่ม
แต่แต่หนุ่มน้อยเออ
<laughs>
เอาครับผมจังหวะของทางด้านธีรนันท์ศรีสว่างครับ
โอ้ยไปติด
ทำได้ดีครับ
หก เจ็ด
นี่ฮะ โอ้
ขอบคุณนะครับแฟนคลับจากอินเดีย
ผมผมต้องทักว่าไงดีครับเนี่ย
อ่า thank you อินเตอร์เดีย
มอปทุมธานีได้แต้ม
ใช่เปล่าไม่รู้ เอาครับผมตอนนี้ scoreboard เป็นทางด้านทีมแม่อินบอลปทุมธานีครับ ยังรักษาความได้เปรียบครับ
หก
โอ้โห
แปด
วงในการขึ้นของ จินี่ สวยมากเลยฮะเอา
โอ้
ดี ราชนาวีได้แต้มเป็น
ลูกซ้อม
โอ้โ
ทรง
ลูกซ้อม
ห เสกสรรบอกลูกนี้ครับ
ผมบอก
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับที่จะเสิร์ฟเอาแต้ม
ดู
กีฬา
ครับนี่ครับ
เสกสรรบอกว่าเสิร์ฟให้เด็กดู
โอ้อย่างนี้ต้องตบมือให้เลยครับท็อปจานิดถึงชื่นชมเพื่อนเลยนะบอกโอ้โหนี่ แม่ยังคมกริบเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ไม่ได้ฟลุกนะฮะลูกแบบนี้เพราะว่า
แปด
ใช่ครับ
เจ็ด
เมื่อเช้าเราเห็นพี่เสกทำแบบนี้ให้สองให้ดูสองสามลูกแล้ว
ใช่ครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของทีละนันครับเปิดได้ครับ
โหปั่นมาเลยฮะ
อำนาจให้กับเสกสรรอำนาจสุภาพักแต่หยอดโอ้โหมงคลชัยยังได้อยู่ชกเองกินเองโอ้โห
โอ้โห
มอปทุมธานีได้แต้ม
ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับคนนี้ครับแม่อินบอลปทุมธานีครับเจ้าลิฟนะครับมงคลชัยปาระโคนะครับ
โอ้โห ดูฮะ หยอดมาลองได้แล้วดู
โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้แล้วนี่เขาเรียกว่าคับเตะครับลูกคับเตะ
โอ้โห
เก้า
นี่ครับ
เจ็ด
โอ้สุดจริงๆครับมงคลชัยปาระโคครับ
โหยังกับบีบอย
เออใช่ครับโอ้นี่ถ้าเป็นอ่าเด็กเต้นนะเด็กเต้น
ราชนาวีได้แต้ม
ใช่ฮะยังกับเต้น
บนอ่าฟอร์
เบรกแดนซ์
ใช่ครับโอ้โห สุดจริงๆครับ เอาละครับคะแนนยังนำอยู่ครับแม่อินบอลปทุมธานีครับ
เก้า แปด
เก้าต่อแปดครับ จังหวะการเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับท็อปจานครับให้กับทางด้านเสกสรรชงขึ้นมาลูกนี้อำนาจสุภาพักไม่พลาดค้รับ
โอ ยแล้วดูบิดข้อเท้า
ราชนาวีได้แต้ม
บิดหน้าเท้าหลอกครับ
เป็นทรง
แกรู้เลยนะว่าจังหวะนี้จะต้องหนีตัวผู้เล่นให้ได้ครับ
ใช่ฮะ ดูแกนี่ฮะดูแกบิดไปฝั่งนู้นเลยครับ
แล้วก็ ใช่ครับทำได้ด้วยครับสำหรับอำนาจสุภาพักครับ
เก้า
โอ้โหหลงครับถึงขั้นถึงขั้นหลงเลยครับ
เท่า
เอาครับคะแนนเสมอกันที่เก้าต่อเก้าครับสโมสรราชนาวีครับได้ส่งลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับธีรนันท์ศรีสว่างครับขึ้นมามงคลชัยชงขึ้น
มงคลชัย บอกคู่
มอปทุมธานีได้แต้ม
แม่บล็อกหลังคู่นี้ต้องบอกว่าจุดกำเนิดเริ่มต้นมาจากสโมสรอินทรีดำนะพิษณุโลกครับ
อืม
ต้องบอกว่าที่จังหวัดพิษณุโลกนะ ค่ายอินทรีดำนะครับเป็นตะกร้อที่ใช้บล็อกหลังคู่
เก้า กับ
มาเป็นรุ่นแรกๆเลย
อืม
เก้า สิบ
เอาละครับคะแนนอยู่ที่เก้าต่อสิบครับหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาหลายๆทีมครับนำมาใช้ครับได้ผล เยอะเลยนะครับเอาละครับจังหวะนี้ขึ้นมาปาดโอ้โห
มอปทุมธานีได้แต้ม
ปาดกินครับลูกนี้ครับ
โหแล้วดูแต้มตอนนี้ครับขึ้นไปเป็น
แม่
สิบเอ็ดต่อเก้า ครับปัดกัน ขอเป็น set point
อีก แต้มเดียวเกม
ของทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีบ้าง
ครับแม่แม่อินบอลปทุมธานีกำลังจะตีเสมอได้ครับ
เก้า สิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดแต้มครับลูกเสิร์ฟของสโมสรราชนาวีครับอาจารย์เกี้ยงครับเสกบนคาถาแล้วครับทันหรือไม่ครับเปิดหัวครับจิเด็กช่างให้กับทางด้านเจ้าลิฟจิลูกนี้เตะหายเลยค้รับโอ
โอ หายเลยครับ
ปทุมธานีได้แต้มสองเก้า
้ย เรียบร้อยดีครับ
เกม
โอ้
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
และก็ต้องมีอันสามครับสองเซตแรกกินกันไม่ลงเลยครับ
ครับเซตแรกเอาชนะไปได้ก่อนนะครับราชนาวี สิบสองต่อแปด เซตนี้เป็น
สรุปผลเซตที่สอง
ฝั่งแม่อินมปทุมธานีครับเอาชนะได้บ้างสิบสองต่อเก้า
มปทุมธานีชนะสิบสองต่อเก้า
ครับ
นักกีฬาพัก
ต้องบอกว่า บีบหัวใจนะในจังหวะการลุ้นเลยครับและก็อีกแล้วครับท่านเลยครับเซตที่สามมาอีกแล้ว
ครับ เซตที่สามเนี่ยวันนี้จะไม่มีเลยใช่ไหมไอการจบสองเซตชิวๆเนี่ยไม่มีเลย
ใช่ครับดูเหมือนกับว่าปัญหาลำบากนะ
โอ้ ใช่ครับ
ตั้ง
นี่ขึ้น
ตั้งแต่คู่แรกแล้ว มาคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่ครับในประเภทดับเบิลประชาชนทั่วไปโอเพ่นนี่ครับ
ใช่ ครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับจะมีการแข่งขันในรุ่นเยาวชนนะครับอายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรุ่นอาวุโสนะอายุสี่สิบปีอัพขึ้นไปครับสี่สิบปีแล้วก็ห้าสิบปีนะครับ
อืม ครับ
ก็ติดตามรายละเอียดและกติกาการแข่งขันได้นะครับทาง
หมดเวลาพักครับ เซตที่สาม
ทีมงาน จะแจ้งไปครับ
ครับผมใช่ครับ
ปทุมธานีส่ง
ติดตามได้นะ
ครับก็เยาวชน
นักกีฬาลง
ใน
ก็ไม่เกินสิบแปดปีจะเป็นได้ข่าวว่าจะเป็นประเภทดับเบิลคู่นะ
สนาม
ผสมคู่ผสมอ่า
อ่า
สองทีมพร้อม เริ่ม ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับในเซตที่สามเซตตัดสินครับโอ้โหทีมแม่อินมปทุมธานีเสิร์ฟติดตาข่ายครับมงคลชัยปาละโคครับนี่อดีตเยาวชนทีมชาติไทยครับสองปีเลยนะครับที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ที่เวียดนามนะครับสำหรับเจ้าลิฟนะครับ
ราชนาวีได้แต้ม ศูนย์ หนึ่ง
ในตำแหน่งตัวโชว์ครับก็ได้แชมป์เหรียญทองทั้งประเภททีมเดี่ยวแล้วก็ทีมชุดด้วยครับเอาละครับส่วนทางด้านฝั่งนี้ครับเสกสรรทับทองครับไม่ต้องบอกดีกรีครับ
ราชนาวีได้แต้ม
แท่นเปี้ยเลยครับทั้งเอเชียนเกมซีเกมคิงครับตะกร้อชายหาดก็ได้แชมป์ครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้
ต้องบอกว่าเป็นศิษย์เอกของอาจารย์โจ้สมศักดิ์ดวงเมืองอีกหนึ่งคนเลยครับ
สอง
สำหรับเสกสรรทับทองครับ
ศูนย์สอง
ในตะกร้อชายหาดครับเอาละครับท็อปจันเปิดเข่าชงขึ้นมาเสกสรรแล้วก็ลูกนี้ไม่เหลือครับ
ออก
อืมจังหวะทัดหรือเปล่าครับเหมือนจะทัดหรือไม่ครับ
พักครับ
อ่าใช่ครับ
ราชวีได้แต้ม
เป็นสโมสรราชนาวีครับได้คะแนนครับ อำนาจสุภาพักครับจังหวะเตะติดทัดบล็อกของเจ้าจีครับ
ศูนย์สาม
คะแนนไปที่ศูนย์ต่อสามครับ เสกสรรเสิร์ฟมาโอ้โหมงคลชัยถึงกับเซครับแต่ลูกนี้ต้องเล่นเองเลยครับทีละนั้นโอ้แก้ไขได้
โห
หมอปทุมธานีได้แต้ม
ดีครับ โอ้โหที่ผมชมอีกอย่างหนึ่งนะคือจังหวะความคล่องตัวแล้วก็ปฏิกิริยาของ อ่าทีละนันนี้เร็วมากเลยนะครับ
ครับ
แม้ว่าตัวเองนี่ร่างกายนี่จะสูงสูงโป่งเลยนะ
สาม หนึ่ง
อืม
ทุกบ่อยกันเลย เอาละครับลูกคะแนนอยู่ที่สามต่อหนึ่งครับสโมสรราชนาวีเสิร์ฟมายังได้อยู่ครับมงคลชัยขึ้นมาจังหวะนี้ทีละเตะออกครับ
โอ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
พยายามจะหนีตัวผู้เล่นเลยครับ
แต่ว่าหนีเยอะไปหน่อย
ใช่ครับหนีเยอะเกินไปครับ
สี่
เจ้าตัว
หนึ่ง
โอ้โห ออกไปเยอะครับ
สี่ ใช่ครับเอาละครับจังหวะของทางด้านสโมสรราชนาวีครับในเซตตัดสินนะครับ
มปทุมธานีได้แต้ม
หกแต้มจะมีการเปลี่ยนแดนนะครับเอาละครับมาอีกหนึ่งคนครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ
เปลี่ยนทรง มปทุมธานีเขาเปลี่ยนตัว
เจ้าแม่นะครับ ติด เยาวชนปีนั้นไปแข่งที่ประเทศบรูไนนะครับ
พร้อม
ยศ
สอง
ยศดลแหลมไพ
นนท์
สี่
ศาล
ครับผม
ก็เป็นซีเด็กของอาจารย์จักรีพ่วงเจริญนะจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครปฐมนะครับ
ราชนาวีได้แต้ม
อืมโหนี่ฮะเครื่องยังไม่ร้อนครับลงมาเสิร์ฟเสียไปก่อนครับยศนนท์ ยังเป็นลูกเสิร์ฟของแม่อินมปทุมครับ
สอง ห้า
ลีฟเสิร์ฟข้ามไปพิเศษรับได้สบายแล้วตั้งขึ้นมาครับเรียบร้อยครับผมพี่ท็อปจันทร์
ราชนาวีได้แต้ม
ตั้งมาเรียบร้อยฮะโหตรงเหลือเยอะครับที่ตรงนั้น ว่างๆก็ใส่เข้าไปเลยครับ
สอง หก
สองต่อหกแต้มครับลูกเสิร์ฟของยศดลครับเสิร์ฟไปยังเปิดเขาได้ครับเสกสรรชงขึ้นมาหน้าตาข่ายอย่างนี้ต้องใส่สกอร์ให้
โอ้ย
ราชนาวีได้แต้มเป็นทรง
แล้วครับ
เรามายืนอยู่ตรงมายืนงงๆกันอยู่ตรงกลางคอร์ตทั้งคู่เลยครับ
ครับผมว่าความมั่นใจของท็อปจันนะครับกลับ
เจ็ด
มา
มาแล้วนะครับ
ใช่ครับหลังจากที่หลังจากที่ช่วงเช้านี้อาจจะหมองๆไปนิดนึงครับ
สอง
เมื่อช่วงเช้าเราเรียกอาจารย์เกี้ยงเนาะ
อาจารย์เกี้ยงอาจารย์เกี้ยง
ฟอร์มไม่ค่อยออกเท่าไหร่
มปทุมธานีได้
ใช่
วันนี้เรียกเรียกท็อปจันดีกว่า
แต้ม
กลับมาเรียกชื่อเดิมดีกว่าเดี๋ยวฟอร์มไม่มาสักที
ครับ ครับผม
เมื่อเช้าอาจจะหิวข้าวยังไม่ได้ทานข้าวหลังจากเที่ยงไปได้ได้ทานข้าวแล้ว
ครับ
ขออนุญาตครับเปลี่ยนแดนครับ
เอาละครับครึ่งทางแล้วนะครับในเกมการแข่งขันครับทำการเปลี่ยนแดนนะครับในเซตตัดสินเซตสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเซตที่มีความหมายต่อทั้งคู่ครับใครจะได้เข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับ
มีเรี่ยวมีแรง
กีฬาลงสนาม พร้อม เจ็ด สาม
คะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อสามครับเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับเสิร์ฟ
ออก
อ๋อครับ
ออก
มปทุมธานีได้แต้ม
เอาละครับแม่อินบอลปทุมธานีได้คะแนนนะครับ
เสิร์ฟปั่นไปลูกนี้ครับ
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่ครับอำนาจสุภาพักครับเสิร์ฟไปโอ
เอ้าเอาอีกแล้ว
ย
มปทุมธานีได้แต้มเปลี่ยน
กลัวกลัวกลัวไม่เท่าเพื่อน
ใช่
ทรง
แม่ พี่ท็อป
<laughs> พี่ต๊อบยิ้มเลยนะ
โอ้ ยิ้มแห้งๆเลยฮะ
ห้า เจ็ด
เอาละครับห้าเจ็ดครับเป็นเกมเสิร์ฟของ ปทุมธานี
อย่างไรครับเสกสรรชงขึ้นมาและ
โอ้ ชงห่างไปนิดนึงแต่ว่ายังโอ้ยังทำได้
โอ้โ
ราชนาวีได้
ดีฮะ
ห
แต้ม
คือมงคลชัยปาละโคนี่มั่นใจตัวเองมากครับว่าจะรับด้วยหลังเท้านะครับในลูกทำของท็อปจันได้สบายครับแต่ที่ไหนได้ครับ
โอ้บอลมันหนัก
ใช่ครับมันน่าจะแบบมีปิ้นลงไปครับ
ห้า แปด
ลูกใช่ฮะ
สำหรับจังหวะเตะตะกร้อลูกนี้ครับโอ้ติดเน็ต
อุ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
เสิร์ฟแรงครับแต่ว่าไม่ผ่านตาข่ายครับ
โอ้ย
ยศดลแหลมไทยสงครับ
กะจะแบบว่าจะกดให้แบบว่าเช็ดเน็ตเลยมั้งเนี่ย
ห้า
ใช่ครับ
เก้า
คะแนนตามหลังที่ห้าต่อเก้าครับในเซตสุดท้ายเซตตัดสินครับเอาละครับ
ยอด เอาติดแล้วยัง โอ้บล็อกได้ดีครับ
หอปทุมธานีได้แต้ม เป็นทรง
โอ้บล็อกเป็นคะแนนครับลูกนี้ครับแม่อินมอปทุม
โอ้ ใช่ครับจังหวะของยศนนท์แหลมไทยสงครับ
ดูฮะติดบล็อกเข้ากลางหลังเลยครับโอ้โหแล้วมาตกอยู่ตรงตำแหน่งตรงนั้นพอดีฮะพี่เสกมาก็ไม่ทันแล้วครับ เป็นเกมเสิร์ฟของราชนาวีครับแต้มที่เก้า
เก้า หก
เก้าต่อหกแต้มครับสโมสรราชนาวีครับจะทิ้งห่างของเรื่องคะแนนไปหรือไม่ครับ
โอ้ยเอาบ้าง
หอปทุมธานีได้แต้ม
กะกะเอาลูกเก่งเขาเลยนะเช็ดเน็ต
ใช่ครับ แม่อินบอลปทุมธานีไล่ขึ้นมาครับยังไม่ห่างนะครับ
เก้า เจ็ด
โอ้จังหวะอย่างนี้ครับสโมสรราชนาวีจะหนีออกไปหรือไม่ครับท็อปจันครับเสิร์ฟไปเปิดหัวนะครับยศนนท์ให้กับมงคลชัยยศนนท์ลูกนี้ใส่สกอร์รอ
โอ
ปทุมธานีได้
ได้เลยครับ
้
แต้ม
โอ้เด็ดขาดจริงๆครับเจ้าตัวยิ้มแบบพอใจในผลงานตัวเองนะครับ
ย ฝังเลยครับดูฮะจังหวะขึ้นมานิดฝังเลยครับ
ขออนุญาตไปตรวจสอบ <laughs> พื้น
เก้า
ไปตรวจพื้นหน่อยฮะว่าเป็นรูหรือเปล่า
สนามเลย
แปด
โอ้โหเจาะเข้าไปอย่างนั้น
เอาละครับเสิร์ฟมายังเปิดเข่ามงคลชัยหน้าซ้ายลูกนี้จังหวะเตะโอ้โอ
เอ้า
หอปทุมธานีได้
้ย
ยไปอยู่ตรงข้อพับไปเข้าตรงข้อพับพอดีตรงที่มันไม่เด้งอ่ะ
แต้ม เป็นทรง
เกิดอะไรขึ้นครับแม่อินบอลปทุมธานีครับตอนนี้กลับมาตีเสมอได้แล้วครับในูเซตตัดสินครับเซตสุดท้ายครับโอ้โหเหลือเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อครับขอใช้สักหน่อยครับเดี๋ยวไม่ได้ใช้ครับ
ด ครับ โอ้โห เอาแล้วแล้วแต้มตอนนี้เก้าต่อเก้าครับ
เก้า เท่า
เสิร์ฟ
ยอดมา
อยากได้ครับนำหน้าสุภาพักโอ้ยบล็อกหลัง
อุ้
ราชนาวีได้
เกือบไปแล้ว
ย
แต้ม
อุ้ยแสบแน่ๆต้องน่าต้องมีความแสบ
ครับแต่เก็บอาการครับ
เก็บอาการฮะเก็บทรงไว้อยู่
อย่า ใช่ผม
ดูครับโอ้
โอ้ยนี่เกือบเลย
ย
เก้า
นะ
ใช่ถ้าโดนสูงอะไรนิดนึงอ่ะ
สิบ
ใช่ครับถ้าโดน
อาจจะกระดอนข้ามเน็ตมา
ครับผมเอาแล้วครับเก้าต่อสิบครับเสกสรรชงขึ้นมาจังหวะนี้ขึ้นแท่นหรือไม่ครับโอ้ติดบล็อกยังอยู่ไหม
ลงบล็อกไว้ได้
โอ
ออ้ก
ออกครับ
ราชนาวีได้แต้ม
พี่เสกก็มองไว้แล้วมองไว้แล้วว่าต้องออก
เอาแล้วครับ ครับเช็คระยะได้ดีครับแล้วก็ขึ้นแท่นแล้วครับเป็นแมตช์พอยต์
อีกแต้มเดียวเกม เก้า สิบเอ็ด
เอาละครับมาดูครับว่ายศนนท์จะมีทีเด็ดในลูกเสิร์ฟเพื่อไล่ขึ้นมาหรือไม่ครับใครได้แต้มนี้ครับดูว่าเสกสรรจะปิดเกมหรือไม่ครับฝั่งนี้ท็อปจันจัดให้
นี่
ราชวีได้แต้มสิบสองเก้า
ครับโอ้โห พระเอกครับ
นี่โอ้โหไง
เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับสรุปผลเซตที่สาม
เมื่อเช้า บอกแล้วอย่า
ราชนาวีชนะสิบสองต่อเก้าสรุปผลการแข่งขัน
หัวเราะตอนพี่ท็อปเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาตอนพี่ท็อปเอาจริงฮะ
ราชนาวีชนะสองต่อหนึ่งเกม นักกีฬาทำความเคารพ
โอ้โห